พิธีก่อนรดน้ำศพเนี่ย
แต่งหน้าศพ
แต่งหน้าศพแล้วยายคอยเขาเป็นคนรักสวยรักงามด้วยเนี่ย
ใช่เขาเคยประกวดนางงาม
เออมึงแต่งให้เขาก่อนเลย แล้วลูกเต้าเขาไม่อยู่
จับ หน้าตรงๆนี่จับหน้าตรงๆ
แล้วเกลี่ยยังไงพี่
มึง เอา
อันนั้นแป้งอันนี้ที่พับหน้าเหรอพี่
ที่พับหน้ามันไม่มีก็ใช้ไปก่อนไม่เป็นไรใช้ได้
เฮ้ยแม่คอยตายนะมึงบอกวานไอ้น้องคนนี้ที่รู้จักอะ
ไม่อะ
ฝากไปบอกพี่นั่นด้วยจะได้มา
พี่ไง
เอ้า พี่อะที่น้องมาเล่นอยู่ด้วยกันน่ะ
ใครวะ
เอ้า
อ๋อพี่หมีเหรอพี่หมี พี่หมีผัวเก่าเขา มาหาพ่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องตีกันศพ
ไม่ใช่ก็เขาตายจะขอให้ตายไม่ใช่มารับหรอก
กูว่าป่านเนี้ยพี่หมีเขา
พัด ยังไงโทรไปบอกพี่หมีด้วยยายน้องตายแล้ว ชิบหายเดี๋ยวก็ตีกันศพพังเดี๋ยวตีกันลงแตกเลยทีนี้
กูเห็นลงเฟซอยู่ถ้าตายต้องเสียหัวหมูเยอะเลย
ต้องแต่งหน้าศพ
แต่งหน้ายายคอยเขารักสวยรักงามเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยว
แต่งสวยๆนะ
คิ้วต้องโกง
โอเคเขียนคิ้วให้ยายคอยสวยๆนะเพราะตอนสาวๆยายคอยเขาเป็นคนสวย
เออ ใช่สิ
เออมึงต้องเขียนคิ้วโก่งๆนะเออโอเคเขียนคิ้วโก่งๆนะเฮ้ยแล้วมึงต้องทาตาให้เขาเปล่า
เออ
ชักดั้งก่อน
เอาชักดังด้วยเหรอโอ้
ดั้งเขาคมยายคอยเขาจมูกโด่งดั้งคม
ดัง ดังโด่งดังโด่งเออแจ๋วเลย
สวย
แก้ม
มึงต้อง
กับปากนี่ต้องแดงเลยนะแม่คอยอ่ะ
ใช่
ไม่แดงไม่ได้ถ้าไม่มีไม่แหละไม่แดงไม่มีแรงเดินนะ
ใช่
ยายคอยเขาบอกไว้นะ
ใช่ป่ะ
โอ้ จัดการเลยอย่าจัดการเลย โอ
มึงทำมึงแต่งให้ดีๆนะ
้ แต่งให้สวยๆนะเอออืม อือหืออือหืออือหือ
เออแต่งให้แม่คอยดีๆหน่อยครั้งสุดท้ายแล้ว
อือหือเอาซะเยิ้มเลยนะเอาซะเยิ้มเลยนะเออสวยไหมสวยไหม
ตายังไม่ได้ทาเลยอ่ะ
เออ เอาต้องทาตาด้วยเหรอโอ้ยนี่เรารอบคอบดีนะทาตาด้วยโอเคเก่งมากเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ
น่าสุดยอดสุดยอด มาปัดแก้มหน่อย
มันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
ไม่ค่อยชัดเลย โอเคเสร็จยัง
เสร็จแล้วว้ายเฮียนอย่าคอยแต่งหน้าไม่ติดเฮียน
ไม่ใช่แล้วมึงแต่งผิดคน
เอ้า
พี่
ยื่นมาทำเฮียนนี่หน้ามาทำไมอ่ะ
ถามคำหนึ่ง
ว่า
ล้างออกเปล่า
ออก
ออกโอเค
แต่3 วันนะ
เอาดีๆมาตะสัง
มัดตาสังอ่ะอันนี้
มาแล้ว